พ่อค่ะ
ไปเต๋าเต๋าจัดการเลยรอทะลุเมตรนะครับ รสชาติก็อร่อยกว่าเดิมนะครับ น่ากินมากนะครับผมปลาจ่อมนะครับผม
ฮะ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง การเกษตรนะครับผม วันนี้เราก็มาทำเมนูเดิมนะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ รสชาติก็อร่อยกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือผัดผักบุ้งนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สูตรคุณยายแสงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ คุณยาย
นู่นไงลูกไก่ปลาร้า
นี่ไก่นะครับผม นี่นะครับ ไก่โอ้โห น่ากินมากนะครับผม แล้วก็ ปลาหน่อยป่ะครับ
จ้า
อันนี้ปลาหน่อยด้วยครับ ปลาจ่อมนะครับผม นี่แล้วก็มีหมาเต๋าดูฮะ
มาสายจะกินผัดผักบุ้งเหรอลูก
คอย <laughs>
กินไหมนี่ กินไหม
ไอ้หน้าบาด หน้ามีแต่รอยแผล ขอมือขอมือก่อนเร็ว
เอามาตักข้าวกินแล้วลูกแล้ว
เอ อขอมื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 อ
วานลุงมากินข้าวลุง
นี่นะสร้อยสร้อยสวยนะเต๋า
พี่หัวกินข้าวลูก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เกษตรกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
ครับผมวันนี้กินด้วยนะครับผม
ค่ะค่ะ
นอกจากเมนู อาหารแล้วเราก็ยังมีอุ้ย ฮะ พูดอะไรครับ
โบมาโบมาลุงนะหามถูกกัด
โอ้ดูครับ
พ่อเต่า
ไปเต๋าเต๋าจัดการเลยเต๋า
พ่อเต่านะหาม
ตาทองใบนะครับตายแน่เลยครับเต๋าจัดการเร็วเต๋าเต๋า
ลงคอ
เต๋ากัดเลย
โอ้ยลงคอ
โอ้โห โอ้โหตาทองใบนะสยบเต๋าได้ยังไงครับ
พ่อกินข้าว
กินจะไหนกินวังหนึ่ง
ดูฮะ เต๋ากลัวนะครับขนาดทองใบยังกลัวนะครับผม กลัวอะไรครับกลัวในความรูปหล่อนะครับดูครับ หล่อทะลุเมตรนะครับ
รอทะลุเมนเลย
ทะลุเมตรทะลุเมตรไม่ทะลุเมตร่
ไม รอทะลุเมน
ขอย่ามาขอยาย
มามากินข้าวด้วยกันมามามาเดี๋ยวหมดเวลาก่อนมากินข้าว
กินข้าวด้วยกันครับ
มามามากินข้าวลูก
ตกลงลอยฟ้าเหรอ
ผักบุ้งลอยฟ้ากินเยอะนะครับผมจะได้เพราะว่ามีแรงนะฮะเลี้ยง ไพบูลย์นะครับ ผู้สาวโทรมาปะเนี่ย ผู้สาวโทรมาโอ้เต๋ากินหญ้านะครับมังสวิรัตินะครับ
ฮะ
กินข้าวนะครับผม
ฮะ
ปันเปียด ปันปีดนะครับ
มา
กินในร้านกินผักเยอะ
กินได้หลายครับ โอ้โหนะ
เอาเรา
มาคุณตารุณครับ
ไม่ตก
กินด้วยกันครับผม
ลงพื้นน่าจะ
แล้ว
ครับ
ลงพื้นในตู้
กินออกมามึงวังหนึ่งนี่
ลูกก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปวะได้จังมาตรงมา
แมนไปเยอะ นะครับ
ฮะ
ลูกเอามาใส่มานี่เรา
คุณตารุณได้หนึ่งมัดนะครับเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ
มามามาน้องกินใส่ไหนมามา
จะไปตัวก็จะไปพื้นในจู้นี่ไง
ดูครับ มีแต่เมนูอร่อยๆนะครับผม
หกมัดแค่นั้นเลย
ฮะ
เออมาเอามอไซค์มาน้องสิใส่
อ่าตู้อยู่
แล้วใส่เอานิ้วไปเลย เอาเร็ว
ฮะ
นะครับ
ทางก็บ่ดัง
โคตรอร่อยเลยครับ
มาเจ็ด
อร่อยมากเลยนะครับ
เอ้ยดอกบินบอยตะบินอยู่
อันนี้กำลังใช้ภาษามนุษย์ต่างดาวนะ
เออตาที่ยังเออ
โทรหาผู้สาวจากนอกโลกนะครับ
เออ
นี่มาดูคุณ ตาสมพรกินข้าวนะครับ อันนี้คือปลาแดกนะครับ ไม่ใช่ปลาแดกปลาจอม
โอ้ตากิน น่าเกลียด
ไปนั่ง
อือจะกินแบบพระนะครับ แบบว่าผสมรวมกันนะครับ
ครับธรรมยุทธ์ครับ
มายศ
ธรรมยุทธ์
เอาไปกินไหนครับนี่
ไปนู่นเหรอครับ
โอเคครับผมมากินข้าวด้วยกันนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ